คนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันใน map Toilet Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับ ในเกม Roblox เนาะสาเหตุที่ผมตั้ง setup นี้นะครับ แน่นอนว่าเราจะทำ challenge กันอีกแล้ว ซึ่ง challenge ที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือ ใช้ unit ที่เป็นสีขาวลงโหมด Nightmare นะครับผม ซึ่ง map ที่เราจะลงกันนะคะก็คือ Toilet HQ ปรับใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยนะคะว่า Toilet HQ หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ เลือก Nightmare นะครับผู้ชม เดี๋ยวดูก่อนนะว่า อันนี้คือฐานของเรานะครับนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการวาง Scientist Cameraman ก่อนนะครับผม วางไว้ประมาณตรงนี้นะฮะ เป็นปีกฐานของพวกขี้นะครับพวกโถขี้นะ โอเค นี่เอิมตัว50 50ผมไม่ค่อยชอบ Scientist Camera เลยอะอุ้ย ตรงนี้มันขึ้นไปได้นี่นะ ขึ้นไปได้นะท่านผู้ชม ตรงมันวาง unit ได้ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันวาง unit ได้ฮ่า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 แกไม่รอดแน่พวกโถขี้ เดี๋ยวเราวาง Scientist Camera ไปครบสี่ตัวแล้วเนาะ skip wave ครั้งหนึ่งดิ200เหรอ มันต้องพึ่งมิววิ่งอะบารมีมิววิ่งนะฮะ เดี๋ยวเราต้องวางมิววิ่งตรงนี้เลยนะ เพราะว่าอาจจะหลุดเพียบเลยนะท่านผู้ชม โอเค ผมว่า wave ต่อไปน่าจะ เอิ่มแบบ น่าจะมาถึงพอดีนะ500 500เออเออใช่พอดีพอดี ได้เงินต่อ wave ก็100แล้วนะฮะโหฐานแตกอึกอึกอึกอักอือโอเค วางมิววิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดการอัพ Scientist ไปทีละตัวก่อนเนาะหรือจะอัพตันไปทีละตัวดี อัพตันไปทีละตัวดีกว่านะฮะ เพราะว่า Scientist ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะ เพราะว่าผมใช้ซานต้าจนชินแล้วนะฮะเติมปุ๊บ โอเค wave 5นะ ตอนนี้ยังไหวชิวอยู่นะ ตอนนี้เลือดฐานหูกระอักอยู่นะฮะโหดูว่า call toilet ก็มาแล้วด้วย มันจะ stun ตัวแล้วไหมเนี่ย stun แน่นอน100%เนี่ยอัพตัวนี้ อัพดิ เออ อัปเกรด ชูด เอิมอาจจะได้ยินเสียงแทรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านผมฝนตกนะคะทุกผู้ชม ก็ขออภัยด้วยนะฮะสำหรับเสียงแทรกเนาะอุ้ยเอออ๋อ ดูว่ามัน stun ที่ไหนได้หยุดมองโอเคหยุดมองคนหล่อนะฮะ อุ้ยกว่าบอส Toilet จะมาถึงก็ เออ มามามา Stack ตอนอัพขั้นที่ 2 ของ Mewing TV Man เนี่ยพอๆกับ Frost DJ เลยนะผู้ชม โอเค เร็ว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 เออ อัปเกรด โอเค ตอนนี้โจมตีจนถึงเลนที่ 3 นะฮะ เดี๋ยวเราไปอัพแซนที่ตัวนี้เนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราต้องเลือกวาง Medic แล้วนะฮะ วาง Medic ไว้ตรงนี้ดีกว่านะฮะ ตึ๊บวางเลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงนะฮะ ถึงมันจะหลุด เราก็จะมีโค้งมรณะ ที่ถ้าเกิดเลี้ยวมา ต้องพบกับจุดจบนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวอัพเกรด Medic ก่อนไหมไม่ต้องนะฮะ เฮ้ยมีวิ่งตีถึงตรงนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม โอเค ตัวนี้โอเคตัวนี้ โอเค ตึ๊บ โอ้ Scientist มันเล่นยากนะท่านผู้ชม คือมันต้องบริหารเงินให้ดีอ่ะ เพราะว่าช่วงต้นเกมคือพี่แกให้เงินอย่างน้อยอ่ะ อย่างน้อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะอัพมิววิ่งขั้นต่อไปนะ เออ นี่คือผมยังไม่ได้วางแผนอะไรมาเลยนะ คือมาเล่นโดดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเริ่มวางซอแล้วนะฮะ หรือว่ายังก่อนยัง หรือว่าเราจะวางมิววิ่งอีกตัวหนึ่งดี วางมิววิ่งอีกตัวหนึ่งดีกว่านะฮะท่านผู้ชม ตึ๊บปุ๊บ โอเค damage จะได้พอเนาะ Flying ดูพัดซอนะฮะ ปล่อย ยังไม่ต้องปล่อยหลุดเข้าฐานนะ มันอันตราย โอเค 600อัปเกรด โอเค ยังไหวอยู่นะฮะสองตัว ช่วยกันแบก ช่วยกันแบก อันนี้ซ้อมเกียรติทั้งคาเมล่า ผมรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์แล้ว ซิกมามาแล้ว นี่พระเอกของเรานะเทนซิกมาแมน วางไว้ตรงไหนดีเอ่ย ตรงที่ว่าวง AOE จะคุ้มๆ ตรงนี้ละกันนะฮะ เดี๋ยวเราขยับมาตรงนี้ปึ้ม ตื้นโอเค โหมิววิ่งไม่ค่อยมีประโยชน์นะว่ะ โอเค เอิ่ม จึ๊บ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 โอเค 1,000หมดนะฮะ อัพตัวนี้ไป ผมจะเอาแบบ auto skip แบบไม่หยุดไม่หยั่งเลยนะ แบบกินไม่หยุดกินไม่หยุดเช้าเดินกินไม่หยุดเลยนะฮะ ยิงปรไซต์ก่อน เออเออโอเค 3,000นะฮะ ขั้นต่อไป จึ๊บ มันเหลืออะไรตั้ง500มันเหลือทำไม500อ่ะซิกมาเราไม่มีการความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun นะครับผู้ชม งั้นเราต้องบริหาร unit วาง unit ให้ตรงตามที่เราคาดหวังไว้ เฮ้ย แบบนี้ไม่ดีเลยนะ โอเค AOE AOE เดือดมานะฮะ อะไรเนี่ย ข้อความแจ้งเตือน Hi Hi วิดีโอ อะไร Hi วิดีโอ จึ๊บ เราจะ auto skip แบบไม่หยุดไม่ยั้งเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะอัปเกรด Medic ก่อนนะฮะปุ๊บ ให้มันมีวงนะ ตอนนี้วง 10แล้วนะฮะ โอ้โห วงเดี๋ยวซิปเปอร์แมนซิปเปอร์แมน ตรงนี้ 2,000 2,000 1,000 1,000มันบริหารเงินยากมากเลยอะ แง่แหละใช้เล่นเป็นแต่ซานต้านะผู้ชม ไม่เคยได้เล่น Scientist เลย ถ้าเกิดเล่น Scientist เป็นก็ต้องแบบคู่กับซานต้านะ ถึงจะบริหารเงินเป็น ตอนนี้ตั้งแต่มีไททันซิกมาวางมาอัปเกรดขั้น 3 แล้วเนี่ย รู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ดีไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องอัพมิววิ่ง ขายมิววิ่งตัวนี้ อัพมิววิ่งตัวนี้ เอ๊ะ ขายมิววิ่งตัวนี้ อัพมิววิ่งตัวนั้น โอเค ขายมิววิ่งตัวนี้ อัพมิววิ่งตัวนี้ โอเค แล้วก็ โอ้โหตัวระเบิด มากันได้แบบนี้มากเลย นึกว่ามันจะไม่นี่หรอเฮ้ยบัตเทอร์40 3.0เนี่ย4.0อะไร เอ้ยมันโอ้ no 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 อะไรอะไร เออเออเอิมเอิมตัวระเบิดมา เอ้า ว่าโอ้ no ไม่นะ ไม่นะ โอ้โอ้มันตุยแล้วใช่ไหมมันตุยแล้ว โอเค มันตุยแล้ว อุ๊ยระแวงเลยอะปึ๊บอัพ เดี๋ยวอัพปีนิกให้ตุยเอ้ยให้ตันก่อนนะฮะ ตอนนี้รนมากเลยรนเลยอะรนเลย จึ๊บอัพปีนิกตุนแล้ว เยโบทอยเล็ตอย่านะ อย่าหยุดนะ อย่าหยุด ไม่ อย่าหายตัว อย่าหายตัว อย่ามาอย่าหยุดอะไรอะ ผมว่าเราจำเป็นที่จะต้องอัพมิววิ่งให้ตันก่อนนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่า โอเค อัพ ขั้นนี้เหลือ เม็ดอินดี้คูดาว02โอเค น่าจะไหวอยู่นะฮะ อันนี้2,000ใช่ไหมอัพเกรด อัพค่าพันห้า2,000 2,000โอ้ บริหารเงินยากมากท่านผู้ชม ไม่ จะเล่นผ่านไหมเนี่ย ตอนนี้ฮะ อัพมิววิ่งตันไปที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอัพตัวฟาร์มเงินเนาะไทซิกมาเดี๋ยวค่อยมาอัพนะฮะ โอเค ตัวฟาร์มเงินที่เหลือ2,000ตอนนี้2,000 5,000 5,000เหลือ2,001ตัวนะฮะ โอเค เออ สีเขียว slow ไป slow ไป อีไฟยิ่งรู้ว่าบัตซอมันไวนะ แต่มันไวไม่เท่ากิจ โอเค ตอนนี้เหลือแค่อัพซิกมาขั้นสุดท้ายก็จะตันแล้วนะฮะ ใช้เงิน14,000โอ้โหจะอัพตันไหมเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ คือมันเล่นยากมากอะนักวิทยาศาสตร์ สมัยนี้เขาใช้กันแต่ซานเป็นแต่ซานต้านะผู้ชม สมัยนี้เขาลืม Scientist Camera กันไปแล้วนะฮะ นักวิทยาศาสตร์อัพตัน2ตัวแล้วนะครับเหลืออีก2ตัวนะฮะ ตอนนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์อัพตันครบหมดทุกตัวนะฮะ เหลือแค่อัพ เทสซิกมาให้ตันเนาะ โอ้ย มันจะหยุดอะไรตอนนี้ มันอ๋อหายตัวเออ มันสลับกันมันชอบพูดสลับกัน ถามว่าตอนนี้เอเลดผมถึง rank ที่เท่าไหร่แล้วนะคะผมขอตอบว่า rank 2นะฮะ <laughs> คือมันฟาร์มยากมากเลยนะ กว่าจะได้ perk ใหม่อะไรพวกนี้ รู้กว่าจะถึง rank 5มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ 50,000นะท่านผู้ชม rank 10 100,000นะฮะ เฮ้เร็วเร็วเร็วเล่นเข้ามาเล่นเข้ามาเจ้าพวกขี้ ตอนนี้อัพซิกมาตันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค นี่หน้ายังหล่อเลยนะฮะ เออว่ะ ถ้าเกิดสมมุติเราสามารถวาง unit บนนี้ได้ใช่ไหม เราก็สามารถ โจมตีฟรีเลยดิใช่ไหม แป๊บแป๊บแป๊บอันนี้ การทดลอง โอ้หมาก้า โจมตีฟรีเลยทีนี้ โจมตีฟรี อันนี้ถ้าเกิดคุณทอเลติกมาเห็นอย่าพึ่ง nerf นะฮะอย่าพึ่ง nerf Toilet HQ นะฮะ เฮ้ย อันนี้มันโจมตีฟรีได้เลยนะ เออ จุดหน้าอัปเกรด เฮ้ย มันโจมตีฟรีเลยอ่ะ เฮ้ย คือ Toilet มันเสียโอกาสเลยอ่ะ โอ้ยวิ ล้านไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหวแน่เลย สีดำมาหน่อย สีดำมาหน่อย เลเซอร์สีดำ ไม่ก็เลเซอร์สีเขียวได้อ่ะ ตรงนี้สำคัญหมดนะ สีดำสีเขียวอ่ะ เดี๋ยวเรามา จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวเราขายซิกมาตรงนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์ โอเค โอเค1 ล้านหายวับไปกับตาเลยนะฮะ เลเซอร์สีอะไรนะของไททันซิกมาที่เขาบอกว่าโจมตีโคตรแรงนะ ผมว่าน่าจะเป็นสีดำ น่าจะเป็นสีดำ หยุดแล้วก็ทำ damage อย่างแรงนะฮะ แบบแรง โอเค เผื่อเขาจะดูน้อยหน้านะฮะ เดี๋ยวเราจะวาง ซ้อนเกตไททันคาเมล่าไปแค่ตัวเดียวพอนะฮะ พระเอกในตอนสุดท้ายก็คงต้องตุยในตอนจบนะฮะ โอเค นี่ซอตัวน้อย ซอตัวน้อย <laughs> เสียงคือมันดังมากเลยท่านผู้ชม Shut up โอเค เฮ้ย เออ ซอมันกัน stun ได้เหรอ ฮะอันนี้ผมเพิ่งรู้นะทำไมซิกมากัน stun ไม่ได้ไม่ซอกัน stun ได้อะเออ เท่ากับว่าซอเก่งกว่า DPS 34,000 อันนี้ DPS 35,000 ก็ไล่เลี่ยกันนะฮะ แต่ผมคิดว่าซิกมาดีกว่านะฮะ โอ้โหมาแล้ว ตัวตัดสินชะตาชีวิต ตัวตัดสินชะตาชีวิต เออปั่นไป คือซอเนี่ย เวลาเขาพี่แกเขาปาดเนี่ยเขาปาดแรงมากนะท่านผู้ชม ปาดทีละ ประมาณ50,000 50,000ได้นะ50,000เนี่ย ประมาณ50,000นะ ปาดรัวๆเลยปาดรัวๆเลย cooldown 0.2ไอ้น้อง ปาดรัวๆเออ โอ้ไม่นะบิววิ่งอ๋ออ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร วางซิกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตึ๊บ ซอเราสามารถหลับได้นะ เพราะว่าพี่แกเขาอยู่นอกวงของหมอนะฮะ เดี๋ยวขายทิ้งเลย เขาดูไม่มีประโยชน์เลยนะ อย่าไปว่าเขาเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวก็วางใหม่ วางในวงหมอนะ วางในวงหมอ โอเค กลายเป็นว่ามิววิ่งตอนนี้ถูกบดบังแล้วนะ มาวางไว้ตรงนี้เลย นี่ ให้มันดูมีชื่อเสียงนะ หิวแสง ซอหิวแสง เฮ้ย ผมว่ายังไงเราก็ผ่าน แต่เวฟต่อไปมันมีกิจ ใช่ เวฟต่อไปมันมีกิจนะฮะท่านผู้ชม เรามีตุยแน่นอนนะ เราตุยแน่นอน วงป่าเลือดของพี่แกนะ วง 30 วงเลเซอร์ 55 นะท่านผู้ชม โห ถ้าเกิดแอตโตมันมาด้วยนี่น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะ เดี๋ยวซอมันไม่ใช่เป็นสีขาวนี่ ไม่ การโจมตีของเขาเป็นสีเทา ซึ่งอยู่โทนเดียวกับสีขาว งั้นก็ชม ชมที่แปลว่าอะไรเหรอ ช่างมันนะฮะ เดี๋ยววางมิววิ่งอัพปันอีกตัวหนึ่งนะฮะ ให้เขาได้มีหมดหน่อย โอเค ผมว่าแค่นี้ยังไงเราก็ผ่านแล้วแหละนะ กิจอะ กิจอยู่ไหน นี่มาแล้ว มาแล้ว เอ๊ะ ตัวตึงมาแล้ว ตัวตึงมาแล้ว เย้ กิจตุยแล้วนะฮะ กิจตุยแล้ว เดี๋ยวเรามาวางมิววิ่งเพิ่มนะ เพราะว่าน่าจะเป็นในบรรดาตัวสีขาวที่ใช้ค่าน้อย ไม่นับลาสสปิกแมน เดี๋ยวเรามาขายเซนเชสคาเมล่าเพื่อความลุ้นระทึก โอเค แล้วเราก็มาวางมิววิ่งอีกตัวหนึ่งนะฮะ เอาไว้เหล่าข้าง ซิกมา 2 ตัว มิววิ่ง 4 ตัว ซอ 1 ตัว เมนอีก 1 ตัว ท่านผู้ชมคิดว่าจะผ่านไหม มาแล้วเจนสมูท ปึ้ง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  เอ้ย โดน AOE โดน AOE ของซิกมา โอ้ย ไปแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เอาตัวเราก็ โอ้โห เฮ้ย ไหว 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 ยังไงก็ไหวนะ ถึงเชื่อผม ไหว ไหว เฮ้ย ไหว แดนสมูท แดนสมูท เอาไงครับ ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ เอายังไงครับ 300,000 102,000 โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ